สวัสดีครับ ผมกิตพลคิริน กรรมการผู้จัดการบริษัท Top Professional and Development นะครับ แล้วก็เป็นกรรมการบริษัท SAFETYINTHAI นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจณปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราจะต้องพัฒนาบุคลากรภายในองค์กรของเราณปัจจุบันนะครับว่าบุคลากรของเราเนี่ยที่สำคัญเนี่ยจริงๆ แล้วก็สำคัญทุกตำแหน่งนะครับ ทุกหน้าที่ เพียงแค่ว่ามีอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ แล้วก็พัฒนาพนักงานค่อนข้างเยอะ นะครับนั่นก็คือหลักสูตรของระดับพวกหัวหน้างานหรือ Supervisor นั่นเอง ทำไมหลักสูตรนี้ถึงสำคัญนะครับ เหตุผลที่หลักสูตรนี้สำคัญเพราะว่า หลายๆหลาย ๆ องค์กรนะครับ พนักงานที่จะ ก้าวขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้างานหรือระดับ Supervisor เนี่ย ปกติแล้วจะเป็นระดับพนักงานซะหลายปีนะครับ คือพูดง่ายๆคืออยู่แล้วก็ทำงานในระดับ เป็นระดับ Operation หรือเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นระดับ Officer เนี่ยมาค่อนข้างอย่างน้อยๆก็ 3-4 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้า เพราะฉะนั้นพฤติกรรมการทำงานของเขาหรือทัศนคติต่างๆ หรือความรู้เนี่ย มันก็จะผูกติดกับเรื่องของ skill ซะเป็นส่วนใหญ่คือ technical skill ถ้าแบ่งเป็น technical skill นะครับ ก็จะมี technical skill conceptual skill แล้วก็ human skill นะครับ human skill นี่ปกติแล้วทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แต่โดยหลักการแล้วพนักงานที่ทำงานอยู่นานๆนะครับ ก็จะติดในเรื่องของการทำงานแบบ technical skill ก็คือเป็นการทำงานแบบหน้างานซะส่วนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาในสายวิชาชีพการเป็นหัวหน้างานนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาระดับต้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาต้องพัฒนาเรื่องของ conceptual skill ก็คือเรื่องของความคิดความอ่านนะครับ เรื่องของทัศนคติในการบริหารจัดการองค์กรนะครับ เรื่องของในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร การสื่อสารหรือทักษะต่างๆ ที่เขาควรจะมีนะครับ ในการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้บริหารระดับต้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงจะมาพูดถึงนะครับทักษะหรือ skill ที่สำคัญนะครับของพนักงานนะครับที่จะเติบโตเป็นผู้บริหารระดับต้นว่าพื้นฐานจริงๆของเขาเนี่ยเขาควรจะมีอะไรบ้าง นะครับที่เขาควรจะรู้และควรจะเรียนรู้ไม่ใช่เรียนแบบครูภาครักจำนะครับโดยปกติที่ผมไปเข้าบรรยายหลายๆที่นะครับหลายๆองค์กรก็จะมีปัญหาในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ เหตุผลเพราะว่าเป็นการพัฒนาโดยแบบแต่งตั้งขึ้นมานะครับโดยไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมของพนักงานเลยนะครับเหมือนกับเป็นครูภาครักจำอยู่ดีๆก็แต่งตั้งกันขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเลยนะครับแต่งตั้งขึ้นมาเป็นระดับ supervisor เลย โดยไม่มีการให้ความรู้ก่อนว่าเฮ้ยจริงๆ ก่อนที่คุณจะมาเป็น supervisor หรือเป็นผู้บังคับบัญชาระดับต้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องพัฒนาหรือปรับปรุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันผมขอย่อสั้นๆเป็นผมเรียกว่า 9 ขั้นตอน สู่การเป็นหัวหน้างานมืออาชีพแล้วกันนะครับ ผมขอใช้เป็นหัวข้อประมาณนี้ ในส่วนของ 9 ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ 9 ขั้นตอนนี้มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วมีอะไรบ้าง สิ่งสำคัญระดับเริ่มต้นเลยของความเป็นหัวหน้างานนะครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่า KSA K คืออะไรครับ K ก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงานคนนั้นนะครับ ให้เขามีความรู้ความสามารถหรือเขาเรียกว่าสั้นๆว่ามี competency ที่สามารถพัฒนาหรือการทำงานรองรับการทำงานให้กับองค์กรได้ในอนาคตนะครับ ว่าเขาควรมีอะไรบ้าง ระดับเริ่มต้นเลยนะครับ เชื่อได้ว่า technical skill หรืองานหน้างานของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเก่งอยู่แล้ว คือเด็กเด็กกลุ่มเนี้ยเขาทำงานอยู่เป็น 4 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องให้เขาเนี่ยความรู้ใหม่ๆ ที่ต้องให้เขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับใน 9 ทักษะนะครับ ระดับเริ่มต้นนะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนาตนเอง คือเราเองเราต้องปลูก ฝังความคิดในเรื่องของ K ก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเขาเอง นะครับของตัวเขาเองนะครับ นั่นคือ K นะก็คือ knowledge S อีกตัวหนึ่งครับ KSA ก็คือ S ก็คือ skill ก็คือเมื่อเขามีความรู้ความสามารถ เราก็ต้องพัฒนาทักษะของเขาเอง ให้เกิดความรู้ความชำนาญในเชิงการบริหารจัดการ skill ในเรื่องของการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว นะครับเขาทำงานปกติเขาเก่งหน้างานของเขาอยู่แล้ว แม้หลับแม้ฝันเขาก็เห็นหน้างานของเขาเป็นเขาพูดง่ายอยู่ใน skill ทักษะเขาอยู่แล้ว แต่ skill ที่เขาต้องเพิ่มก็คือการบริหารจัดการนั่นเอง นะครับ มันมีอะไรบ้างในตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะเด็กส่วนใหญ่ก็คือทำงานติด8โมงเช้า5โมงเย็นอยู่แล้วนะครับ แต่พอเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเนี่ยมันต้องพัฒนาอะไรนะครับ ต้องมีความรู้ด้านไหน มี skill อะไรนะครับ หลังจากที่เขามีความรู้คือ K เนี่ยแล้วก็มี S ก็คือ skill เนี่ย สิ่งสำคัญ ระดับต้นๆเลยที่ผมประสบปัญหาเวลาผมเข้าไปบรรยาย หรือเข้าไปให้คำปรึกษาหรือหลาย ๆ ที่ที่เข้าไปประสบพบเจอก็คือในเรื่องของ attitude หรือ attribute เนี่ย ก็พูดง่ายๆคือเหมือนทัศนคติของเด็กที่ทำงานอยู่ใน operation มาค่อนข้าง หลายปีนะครับหลายปี เพราะฉะนั้นความรู้ความคิดของเขาเนี่ย เขาเองก็จะเป็นเหมือนพนักงานโดยปกติทั่วไป อันนี้ถามว่าเขาผิดไหมไม่ผิดครับ มันถูกต้องแล้วแหละ แต่เราจะปลูกฝังทัศนคติหรือความคิดใหม่ๆ ในเชิง management หรือเป็นเชิงตัวแทนขององค์กรอย่างไร เพื่อให้เขามองภาพรวมในฐานะเป็นเจ้าขององค์กรได้มากขึ้น เนี่ยสิ่งนี้คือสำคัญมากนะครับ เมื่อเขามองในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กร หรือเป็นเจ้าขององค์กรเนี่ย เขาก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กร มีความคิดที่จะพัฒนาองค์กรไปข้างหน้า มีความคิดที่จะแก้ไขปัญหาครับ เราจะเจอว่าปัญหาหลาย ๆ ปัญหาเนี่ยเราเข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยน้อง ๆ ทุกคนจะรู้รับทราบปัญหากันทุกคน แต่ทุกคนก็บอกแค่ปัญหา แต่ไม่บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาคืออะไร มีกี่วิธีข้อดีข้อเสียแต่ละวิธีเป็นอย่างไร ทุกคนไม่รู้รู้อย่างเดียวเฮ้ยหัวหน้าครับอันนี้มีปัญหาครับมีปัญหาครับมีปัญหาครับแต่หัวหน้าก็จะเป็นคนคอย คิดแล้วก็ดำเนินการแก้ไขเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาพนักงานขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี้ยเราก็ต้องให้เขาคิดเป็นนะครับเพราะหัวหน้าที่จะ ต้องเลื่อนตำแหน่งหรือปรับขึ้นไปเป็นระดับ manager หรือผู้บริหารระดับกลางและระดับสูงต่อไปในอนาคตก็ต้องปั้นน้องๆที่เป็น operation ขึ้นมาทดแทน นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญในการบริหารจัดการ นะครับไม่มีใครที่ไม่มีตัวตายตัวแทนในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับโอเคอันนั้นคือสิ่งส่วนหนึ่งที่เขาต้องมีคือ1การพัฒนาตนเองนะหรือเรียกสั้นว่าเก่งคิดเก่งคนแล้วก็เก่งงาน นะครับเห็นไหมครับเขาต้องมีการเก่งคิดคือต้องคิดเป็นนะครับแล้วก็มีการเก่งคนก็คือการบริหารจัดการคนเขาต้องเริ่มมีแล้วล่ะก่อนหน้านี้เขาอาจจะแค่ทำงานเฉยๆไม่จำเป็นต้องบริหารจัดการคนแต่เมื่อไรก็ตามแต่เขาขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับต้นเริ่มมี human skill ก็คือต้องเรื่องการบริหารจัดการคนต้องมี เห็นไหมฮะ และอีกส่วนหนึ่งงานนะครับเก่งงานถามว่า ระดับ supervisor ต้องเก่งไหมแน่นอนครับ งานเขาต้องเก่งแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่องของงานการทำงานนั้นก็คือ skill ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร present งานการ present งานการสรุปงานการรายงานนะครับถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโซดันนะครับปรึกษาหารือหัวหน้ามีการโซดันมีการรายงานตลอดมีการปรึกษาตลอดสิ่งนี้สำคัญนะครับเป็นพื้นฐานของหัวหน้างานนะครับโอเคนั่นคือ เขาเรียกว่าบทบาทหน้าที่เบื้องต้นนะครับของความเป็นหัวหน้างานแล้วอีกที่เหลือ9 skill นี้มีอะไร1ผมยกตัวอย่างย่อๆนะสั้นๆนะครับก็คือ1ความเป็นหัวหน้างานหรือความเป็นผู้นำของหัวหน้างานนั่นเอง ถามว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานเพียงแค่รับผิดชอบในสิ่งที่หัวหน้างานมอบหมายมานะครับก็ถือว่าจบสิ้นแล้ว นะครับแต่เมื่อไรก็ตามแต่เขาขึ้นมาเป็น ผู้บริหารระดับต้นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีคือความเป็นผู้นำ นะครับความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำขององค์กรคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง detail รายละเอียดว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเรียกว่าผู้นำมันดูเหมือนง่ายนะคำว่าผู้นำนะครับแต่ความหมายของมันจริงๆคืออะไร นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยขึ้นมาเป็นหัวหน้างานสั่งอะไรก็ตามแต่ลูกน้องต้องทำตามเป็นแบบครูพักลักจำโดยทั่วไป นะที่ปัญหาที่เราเคยเจอนะครับคือไม่ได้เป็นผู้นำที่แท้จริงเป็นเพียงแค่เป็นเขาเรียกว่าอะไรใส่หัวโขนแล้วก็แสดงไปนะครับตามบทบาทหน้าที่เฉยๆแต่ยังไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจของคนหรือชักนำคนให้สามารถทำงานอย่างเต็มอกเต็มใจและรู้ถึงต้นสายปลายเหตุว่าควรทำงานอย่างไรนะครับนั่นคือ1 skill แรกคือความเป็นผู้นำ skill ที่2คืออะไรครับก็คือเมื่อเราเป็นหัวหน้างานสิ่งสำคัญที่สุดของหัวหน้างานใน skill นี้ก็คือเรื่องของการวางแผน นะครับก็คือ planning นะครับเมื่อการวางแผนเนี่ยโดยปกติมันมีแผนหลายแผน บางคนขึ้นมาเป็นหัวหน้างานอ้าวแผนคืออะไรพี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาครูพักลักจำกันค่อนข้างเยอะแต่เมื่อไรก็ตามแต่เรา เราใส่หลักสูตรนี้เข้าไป เราจะสอนเด็กว่าเฮ้ยเมื่อ you เป็นหัวหน้างาน you ต้องมีการวางแผนนะ แผนมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วแผนต้องวางเมื่อไหร่นะครับ มันมีแผนรายวันนะครับ แผนรายสัปดาห์ แผนรายเดือน แล้วก็แผนรายปี นะครับ เห็นไหมครับ ในแต่ละแผนมันเกิดอะไรขึ้น ในแต่ละแผนต้องมี KPI KPI คืออะไรก็คือเป้าหมายของการทำงานนั่นเองผลสำเร็จของงานควรจะเป็นอย่างไรนะครับเขาวัดตรงไหน เห็นไหมเด็กบางคนพอพูดถึง KPI งงเฮ้ยมันคืออะไรครับ KPI คืออะไรเมื่อเด็กมันเป็น operation มาหลายปีครับ มันยังไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วอะ เป้าหมายหรือสิ่งที่องค์กรอยากได้รับจากเราคืออะไร นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องของการวางแผนคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าใจ concept ของมันนะครับ โอเค นั่นคือ skill ที่2แล้ว skill ที่3 skill นี้ก็สำคัญนะครับ เมื่อ น้องๆ ขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้างานหรือ supervisor เนี่ย skill นี้ก็คือ skill เรื่องของการสั่งงาน มอบหมาย และก็ติดตามงาน บางคนสั่งงานไม่เป็นครับ อันนี้ต้องยอมรับ สั่งงานไม่เป็นใช้อำนาจอย่างเดียว ใช้อำนาจในทางที่ผิดด้วยก็เยอะ คือเป็นหัวหน้าแล้วไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้ามีหน้าที่อย่างเดียวคือสั่ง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 จริงหรือเปล่า น้องก็ไม่รู้ น้องก็รู้แต่ว่าไม่รู้หัวหน้าจะทำไง บางคนนะครับ สั่งงานไม่เป็น มอบหมายไม่เป็นติดตามงานไม่เป็นเป็นไงครับ สุดท้ายก็คือไปแย่งงานลูกน้องทำ ก็คือพูดง่ายงานเดิมๆที่เราเคยทำนี่แหละมันเชี่ยวชาญอยู่งานนั้นน่ะ แล้วก็ ไปนั่งทำแล้วพอขึ้นมาเป็นหัวหน้ามันต้องรายงาน report ทำไม่เป็นเพราะหัวหน้าไม่เคยสอน ก็เลยสุดท้ายก็เลยไปเอางานที่ตัวเองเคยทำเนี่ยมานั่งทำ นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นการแย่งงานน้องทำนะครับ เป็นไงครับ หลาย ๆ ที่ผมเข้าไปก็คือเขาบอกว่าอาจารย์ผมเสียลูกน้อง ที่ดีนะ แต่ผมได้หัวหน้าไม่โอเคมาหนึ่งคน ก็พูดง่ายคือตอนเป็นลูกน้องเนี่ยทำงานดีมาก แต่พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ก็เลยเสียลูกน้องที่ดีไปหนึ่งคนนะครับ แต่ได้หัวหน้าที่ไม่โอเคมาหนึ่งคน เห็นไหมฮะ นั่นคือไม่สามารถสั่งงานเป็นมอบหมายงานก็ไม่เป็น แล้วก็ติดตามงานก็ไม่เป็น แต่ถามว่าอยู่ดีน้องจะเป็นไหมมันเป็นไปไม่ได้ครับ เราต้องสอน skill เหล่านี้ครับ มันต้องสอนว่าเฮ้ยการมอบหมายเป็นยังไง สั่งงานเป็นยังไง มันต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ แล้วการติดตามงานเป็นยังไง มันต้องคุยกัน โอเค นี่เราคุยกันไป3 skill แล้วครับ 1 ผู้นำนะครับ 2 การวางแผนนะครับ 3 การสั่งงานมอบหมายและติดตาม ทักษะที่ 4 คือทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นอย่างไร การสื่อสารบอกบางคนก็บอกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ การสื่อสารก็แค่พูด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 ไปแล้วมันก็จบนะครับ มันไม่ใช่หรอกครับ การสื่อสารมีหลายรูปแบบในภายในองค์กรครับ สื่อสารจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนสื่อสารในระดับเดียวกัน นะครับ ในสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็ต้องมาดูกันว่าการสื่อสารจริง ๆ เหล่านี้ มันเป็นยังไง สื่อสารผิดคิดจนตัวตายเห็นไหมครับ การสื่อสารภายในองค์กรเยอะแยะมากมาย มีทั้งระบบการส่งเมล การส่งไลน์นะปัจจุบันก็เยอะนะครับ การประกาศเห็นไหมครับ การสื่อสารโดยใช้คำพูด การสื่อสารโดยการเรียกประชุมนะครับ การสื่อสารโดยการติดประกาศต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของการทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้น หลายองค์กร มีปัญหา เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะครับ แต่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ เหตุผลเพราะการสื่อสารนี่แหละครับ มันมีพวกประเภทฤาษีแปลงสารค่อนข้างเยอะ ฤาษีแปลงสารคืออะไรรับสารไปอย่างเวลาประชุมกันโดยเฉพาะหัวหน้างานนะครับ ประชุมกันเสร็จปุ๊บไม่มีการจดบันทึกไม่มีการอะไรเสร็จแล้วบอกเฮ้ยยูไปคุยกับลูกน้องยูนะว่ายังไงแบบไหนสุดท้ายเป็นไงครับร้อยคนก็สื่อสารคนละเรื่อง พอหัวหน้าสื่อสารไปให้กับหัวหน้ารองหัวหน้าหรือ leader ก็ตามแต่สุดท้าย leader หัวหน้าก็ไปสื่อสารต่ออีกเป็นยังไงครับเละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมาศึกษาว่าเฮ้ยแล้ว you จะสื่อสารยังไงให้เป็นทางการแบบไม่เป็นทางการเป็นแบบไหนเห็นไหมฮะตรงนี้ต้องมาคุยกัน นั่นคือทักษะอีกทักษะหนึ่งนะครับ ทักษะถัดมาทักษะที่5นะครับก็คือการสอนงานอย่างไรให้ได้งาน เห็นไหมฮะ แม้แต่การสอนงานเนี้ยก็ต้องมีถามว่าเมื่อขึ้นมาเป็นหัวหน้างานต้องมีการสอนงานไหมแน่นอนครับ มันต้องมีการสอนงานแน่นอน นะครับไม่มีหัวหน้างานไหนไม่เคยสอนงานน้องครับ เป็นไปไม่ได้ แต่ถามว่าเมื่อคุณขึ้นมาเป็นหัวหน้างานคุณเก่งแล้ว มันจะเอาความรู้ความสามารถของคุณมาถ่ายทอดให้กับน้องเนี่ย มันสอนกันยังไง เพราะอย่าลืมครับบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญคือการสอนงาน ของหัวหน้างานเองนะครับที่จะสอนงานระดับเด็กใหม่เข้ามา on the job training เป็นยังไงนะการฝึกงาน การสอนงาน การเป็นพี่เลี้ยง ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ นะครับหัวหน้างานต้องเป็น นี่คืออีกทักษะหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการสร้าง 1 ลดต้นทุนภายในองค์กรอะไรสามารถมีวิทยากรภายในได้นะครับ สอนน้องๆได้ สอน on the job ได้นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างบารมีของหัวหน้างานโดยอีกอย่างหนึ่ง เพราะการสอนงานนี้อย่าลืมนะครับ มันเป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง น้องๆมาใหม่ทำไหมครับ ใครเป็นครูเขานะครูคนแรกที่เข้ามาในโรงงาน ก็หัวหน้างานไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้างานไม่สอนเองปล่อยให้คนอื่นสอนเป็นไงครับ คนอื่นก็ได้บารมีได้ power ไป นะครับ นั่นสิ่งนี้สำคัญ หัวหน้างานทิ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สอนหัวหน้างานว่าเฮ้ยแล้ว you จะสอนคนอื่นสอนยังไงมีหลักการสอนแบบไหนดูอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวมาคุยกัน detail ลึกๆอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมพยายามสรุป แล้วก็รวบรวมทักษะ skill สำคัญสำคัญของระดับหัวหน้างานนะครับ หรือระดับ supervisor หรือระดับคนที่เป็นระดับ operation แล้วกำลังก้าวขึ้นสู่การเป็นหัวหน้างานแบบมืออาชีพจริงๆนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของเขานะครับโอเค อีก skill หนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการจูงใจผู้ใต้บังคับบัญชา เนี่ยหรือเรื่องของการ motivation นั่นเองนะครับว่าทำยังไงพอขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเนี่ยมันจะถึง ใช้เรื่องของจิตวิทยาเข้ามาเรื่องของการจูงใจคน ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการพูดคุยนะครับในเรื่องของการทำยังไงให้คนโน้มน้าวพนักงานแต่ละคนให้สามารถทำงานอย่างมีความสุขได้นะครับให้มองเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เพราะเหรียญมันก็มี2ด้าน ถ้าน้องมองแต่อีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่มองอีกด้านหนึ่ง เราทำยังไงให้น้องเห็นทั้งสองด้านได้ ไม่เห็นทั้งสองด้านไม่พอ อาจจะให้น้องมามองนั่งมองขอบเหรียญด้วยเห็นไหมแม้แต่เหรียญมันยังมีทั้งสองด้านไม่พอยังมีขอบเหรียญอีกเห็นไหมฮะเราทำยังไงให้น้องที่ขึ้นมาเป็นระดับผู้บังคับบัญชาระดับต้นนี่มองเห็นแบบทั่วทิศนะครับ มองเห็นได้หลายมุมนะครับ เพราะฉะนั้นหลักของจิตวิทยาการบริหารจัดการการจูงใจคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การจูงใจนี่แบบมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเฮ้ยจูงใจแบบนี้เป็นยังไงจูงใจแบบนี้เป็นยังไง แล้วก็ทำยังไงเมื่อน้องวันดีคืนดีมาทำงานแล้วรู้สึกเบื่อจังเลยพี่ผม เซ็งมากเลยทุกคนมีแน่นอนครับแม้แต่หัวหน้างานเองก็มี แต่ทำยังไงให้เขาคิด positive thinking คิดเชิงบวกแล้วสามารถดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตอย่างเชิงบวกได้ แล้วไม่พอเขายังมีความสามารถในการจูงใจน้องๆได้ จูงใจผู้ใต้บังคับบัญชาได้ อย่างมีหลักการและเหตุผล เห็นไหมฮะนี่ก็คือทักษะหนึ่งที่หัวหน้างานต้องมี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสำคัญมากที่เราต้องเริ่มปูพื้นฐาน ผมไม่คาดหวังว่าทุกคนที่มาเรียนจบแล้ว ทุกคนจะเก่งเลยเป็นไปไม่ได้ครับ แต่หลังจากเรียนเสร็จรู้หลักเกณฑ์หลักการแล้วคุณต้องไปฝึกต่อ ทุกอย่างเกิดความชำนาญได้ต้องฝึกต่อครับ ต้องไปลองทดสอบใช้ลองทำดูนะครับ มีหลักการลองผิดลองถูกนะครับ แน่นอนครับหัวหน้าทุกคนหรือระดับผู้บริหารระดับสูงทุกคน มีทั้งผิดและถูกลองผิดลองถูกกันมาทุกคนแล้ว ไม่มีใครถูกมาตลอดทั้งชีวิต แน่นอนครับ การเรียนรู้ที่ดีคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด ผม confirm นะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือเรียนรู้จากความผิดพลาดเพราะมันจะจำมาก นะครับจำแน่นอนครับ ถ้าเราเคยผิดแล้วผิดซ้ำผิดซากนี่ผมว่ามันก็ไม่น่าให้อภัยเนาะแต่อะไรที่มันเคยผิดแล้วเอามาเป็นเขาเรียกว่าบรรทัดฐานว่าเฮ้ยต่อไปเราจะไม่เป็นอย่างนี้อีก ผมว่ามันโอเคนะ โอเค ทักษะต่อไปนะครับ ทักษะที่จำเป็นในของระดับ Supervisor นะครับ ก็คือการทักษะการบริหารความขัดแย้งนะครับเนี่ยทักษะนี้ก็สำคัญเมื่อในเวลาเราบริหารจัดการ หรือเมื่อเราเป็น Supervisor เป็นหัวหน้างานนะครับ ลูกน้องนะครับอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการและเหตุผลเป็นพื้นฐานว่าเฮ้ย แล้วเราจะจัดการความขัดแย้งนั้นอย่างไรนะครับ เข้าข้างลูกน้องคนนี้ไหมหรือเข้าข้างคนนี้ หรือฟังเหตุฟังผลยังไง หรือว่าสืบสวนกันยังไงหาข้อมูลหลักเกณฑ์หลักการยังไง ในการ ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข อย่าลืมว่าทุกคนมาทำงานเพราะอะไรครับ เพราะอยากได้เงินเดือน ไม่ได้ อยากมาทำงานเพราะมาเล่นการเมืองนะครับ แต่หลายๆ คนชอบเอาการเมืองมาในที่ทำงานเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องชี้ให้ลูกน้องเห็นว่ามันต้องทำตัวอย่างไรบริหารจัดการอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการบริหารความขัดแย้งนะครับ อันนี้1 skill โอเคเหลืออีก2 skill หลักๆนะครับ skill ที่ 8 ก็คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น เห็นไหมฮะเมื่อเริ่มเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับกลางขึ้นไประดับต้นระดับกลางระดับสูง เพราะฉะนั้นสิ่งเริ่มต้นที่ผู้บริหารระดับต้นควรจะเรียนรู้ก็คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น นะครับ ต้องมีแล้วเพราะปกติเราบอกหัวหน้าครับเจ้านายครับมันมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แต่เราไม่เคยแก้ไขปัญหาเองหรือตัดสินใจเองแต่ครั้งนี้เราเริ่มจะ คิดนะครับคิดนะแล้วก็หาแนวทางการแก้ไขปัญหา ด้วยตัวเราเองเพราะเราเริ่มเป็นผู้บริหารระดับต้นแล้วเป็นหัวหน้างานแล้วเพราะฉะนั้น skill เนี้ยต้องให้ผู้บริหารระดับต้นได้เรียนรู้ ได้เริ่มที่จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรข้อดีข้อเสียของปัญหาแต่ละปัญหาเป็นยังไงแล้วทางเลือกในการตัดสินใจของปัญหาเป็นอย่างไรนะครับเป็นการฝึกน้องให้รู้ว่าเอ้ยเนี่ย skill อีกส่วนหนึ่งนะที่ you ต้องเริ่มศึกษาเรียนรู้เพราะเมื่อ you ขึ้นไปเป็นแบบผู้บริหารระดับกลางกับระดับสูง you ต้องเชี่ยวชาญเรื่องการแก้ไขปัญหาเพราะไม่มีใครแก้ไขปัญหา you ได้เห็นไหมฮะนี่คืออีก skill หนึ่งนะครับและ skill สุดท้ายเป็น skill ที่สำคัญในเรื่องของการทำงานก็คือการทำงานเป็นทีมแน่นอนครับเมื่อ you ขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน นะครับ you ต้อง ทำงานเป็นทีมเป็น นะ you ต้องบริหารจัดการทีมของ you ได้นะครับ การเป็นหัวหน้างานแบบผู้บังคับบัญชาแบบเบื้องต้นเนี่ย สิ่งเริ่มต้นของ you ก็คือ1คุณต้องบริหารจัดการทีมตัวเอง และทีมของคุณเนี่ยในการเลือกทีมในการบริหารจัดการทีมอยู่เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์หลักการแบบไหนบ้าง นะครับมีการต้องใช้ skill ทักษะอะไรซึ่งจริงๆแล้วมันทุก skill ที่ผมพูดมาตั้งแต่ skill ที่1จนกระทั่งถึง skill ที่8เนี่ยมันก็เอามารวมกันจนกระทั่งเป็นการบริหารจัดการทีมงานนั่นเองไม่มีใครที่เป็นหัวหน้างานแล้วทำงานคนเดียวครับ ไม่มีแน่นอนนะเป็นหัวหน้าคนแต่ทำงานอยู่คนเดียวไม่ใช่นะครับไปที่ไหนวงแตกนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ฝากไว้นะครับเป็นเบื้องต้นเดี๋ยวเนื้อหาหลักการลึกๆจริงๆเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรเหล่านี้เป็นหลักสูตรสำคัญสำหรับความรู้เบื้องต้นสำหรับความเป็นหัวหน้างานมืออาชีพก็คือ9ทักษะนะครับเบื้องต้นนะครับโอเคขอบคุณครับผม